อันนี้ไม่ต้องมาถึงปุ๊บคว้าป้าบดูดเปรี้ยงเสร็จง่ายมากค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะ เราจะต้องมีการทำความสะอาดที่มันเจ๋งมากกว่าเดิมนะคะ นี่คือเครื่องล้างพื้นนะคะ roborock Dyad Pro วันนี้เดี๋ยวแม่บ้านไฮเทคอย่างเรานะคะ จะพาทุกคนไปดูว่ายุคนี้แล้วแม่บ้านอย่างเราจะต้องไฮเทคขนาดไหนไปค่ะ ปกติแล้วนะคะ เรื่องของเครื่องแบบนี้เนี่ยแม่บ้านหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยเลยนะคะ แต่นี่คือเครื่องล้างพื้นนะคะ ที่ต้องบอกว่าไฮเทคมากๆนะคะ เพราะแม่บ้านไฮเทคอย่างเราเนี่ยจะต้องใช้อะไรที่มันดูแล้วล้ำหน้าไฮเทคใช่ไหมคะ เครื่องแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเรียกว่าเครื่องล้างพื้นนะคะจะเห็นว่าหน้าตาของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเครื่องดูดฝุ่นเนาะแต่ว่าอันนี้มันสามารถดูดได้ทั้งแห้ง ดูดแห้งก็คือดูดฝุ่นทั่วไปนะคะ แล้วก็ดูดเปียกคืออะไร ดูดเปียกก็คือสมมุติว่ามาม่าหกอ่าไข่แตกสปาเกตตี้ร่วงนมอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถใช้เครื่องนี้เนี่ยดูดได้เลยนะคะ ทั้งแห้งแล้วก็เปียกนั่นเองนะคะ วิธีการก็ง่ายแสนง่าย แล้วนอกจากนั้นถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่ามันทำความสะอาดแบบนั้นแล้วสิ่งสกปรกจะไปอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนดุจนะคะจะพาทุกคนไปดูส่วนประกอบกันนะคะ ว่าส่วนประกอบของมันเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะคะ หน้าตาออกแบบมาได้สวยงามมากๆนะคะสำหรับ roborock Dyad Pro นะคะ ตัวนี้ตรงปุ่มนะคะที่เราจะสามารถใช้งานจากด้านบนได้นะคะ ก็จะมีทั้งปุ่มเปิดปิดนะคะ ปุ่มปรับโหมดต่างๆ แล้วก็เวลาที่เราวางบนแท่นชาร์จเนี่ยกดปุ่มหยดน้ำปุ๊บนะคะ ตัวเครื่องก็จะทำความสะอาดในตัวของ roller ให้กับเราด้วยนะคะ ในตรงนี้นะคะจะมีถังนะคะน้ำทำความสะอาดนะคะ เป็นน้ำสะอาดเนาะตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ เป็นแท้งน้ำนะ ใช้นะคะต่อเนื่องได้ประมาณ สามสิบ นาทีต่อหนึ่งแท้ง แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นตัวแท้งน้ำสกปรกนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิลิตรนะคะ ก็เหมือนกันใช้ระยะเวลาได้สูงสุดต่อเนื่องนะคะสามสิบ นาทีนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะคะหน้าจอเนี่ยเวลาที่เราดูดไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีเทคโนโลยีนะคะ ตรวจจับสิ่งสกปรกอัจฉริยะ Detect นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะดูปริมาตรความสกปรกนะคะ บนพื้นผ่านหน้าจอ แอล อี ดี ได้นะคะ ก็คือจะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ สีแดงก็คือสกปรก สีน้ำเงินก็คือสะอาดนั่นเอง เรียกว่าไฮเทคและล้ำหน้าจริงๆนะมาพร้อมกับระบบพลังการทำความสะอาดนะคะ และการไหลของน้ำโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็ปรับโหมด auto ใช้งานได้เลยนะ รองรับการแจ้งเตือนแบบภาษาไทยนะคะ ว่าแบบสมมุติว่าไม่มีน้ำอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถจะแจ้งเตือนเราเนี่ยได้ทันทีเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบ double roller brushes นะคะ หรือว่าระบบแปรง roller คู่นะคะ อันนี้ทำความสะอาดได้รวดเร็วมาก เวลาที่เราถ่ายไปข้างหน้าแบบนี้เนี่ยนะคะ roller จะช่วยให้เราเนี่ยเหมือนเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้นะคะ เพราะตัวเครื่องเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีน้ำหนักระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่า roller คู่เนี่ยจะช่วยผลักนะคะมันไปข้างหน้าได้นะคะนอกจากนั้นนะคะตรงนี้นะคะจะมีประเภทของแปรงปัดแบบ roller เนี่ยเป็นแบบแปรงปัดนุ่มนะคะเป็นชุดด้านหน้านะคะสองแปรงนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยหนึ่งแปรงปัดเพื่อให้ความสะอาดนั้นมากขึ้นตรงนี้หน้าสามารถที่จะเปิดนะคะคล้ายๆกับแผ่นบังนะคะไม่ให้น้ำกระเด็นเนี่ยมาจากด้านหน้าเนี่ยได้อีกด้วยนะคะอันนี้ก็สามารถเปิดได้และที่สำคัญนะคะพวกอุปกรณ์แบบนี้เนี่ยความสำคัญไฮเทคจะอยู่ที่มอเตอร์นั่นเองนะคะโดยตัวนี้เนี่ยจะมีแรงดึงดูดสูงสุดนะคะที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน พี เอ นะคะพร้อมมอเตอร์ทรงพลังนะคะที่หมุนได้ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีเลยเรียกว่าตรงนี้นะคะจะมีประสิทธิภาพที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆที่เหมาะสมกับการทำความสะอาดอย่างมากเลยทีเดียวนะคราวนี้นะคะหลังจากที่นดุจเนี่ยได้ลองไปใช้ดูนะคะสิ่งที่เราชอบมากๆเลยก็คือเรารู้สึกว่าไอตัว roller เนี่ยมันช่วยที่จะแบบผลักนะคะช่วยเราในการที่จะเคลื่อนตัวเนี่ยไปข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเพราะตัวนี้เนี่ยถ้าถามว่ามีน้ำหนักไหมเราก็ว่ามันมีน้ำหนักระดับหนึ่งเลยนะคะถ้าเกิดเป็นสาวๆเอวเล็กร่างน้อยอะไรแบบนี้เนี่ยเราก็คิดว่ามันอาจจะทำให้รู้สึกหนักได้ไอการที่มี roller แบบนี้เนี่ยจะช่วยให้มันดูสบายมากๆเลยนะคะเรียกว่าแม่บ้านไฮเทคอย่างพวกเราทุกคนเนี่ยน่าจะใช้งานได้อย่างสบายนะคะรวมถึงการออกแบบดีไซน์นะคะเลือกใช้สีขาวนะคะตัดกับสีดำแบบนี้สวยมากนะคะเรียกว่าเอาไปวางมุมไหนของบ้านเนี่ยก็ดูเรียบหรูแล้วก็ดูแบบมินิมอลสไตล์มากๆนะคะเรียกว่าดูดีมากๆเลยทีเดียวการใช้งานต่างๆนะคะเช่นการปลดล็อกถังน้ำต่างๆเนี่ยนะคะการปลดล็อกนะคะเดี๋ยวดูจะให้ดูสมมติเราเปิดถังใช่ไหมคะอันนี้ก็ง่ายมากเลยเห็นไหมมันแบบง่ายแล้วก็นี่มีฟิลเตอร์นะคะอีกทีหนึ่งด้วยจะเก็บจะปิดอะไรก็ง่ายมากๆเลยทีเดียวอย่างที่พูดเลยนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเกรงว่าหรือกลัวว่าพวกนี้เนี่ยจะใช้งานยากเหลือเกินเออเราจะใช้เป็นไหมแบบนี้นะคะเราบอกว่าพวกนี้เนี่ยออกแบบมาให้ใช้งานง่ายที่สุดนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยจุดขายมันขายให้กับกลุ่มของคนที่ชอบทำความสะอาดแม่บ้านนะคะแต่ว่าเราเป็นปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเนาะเรามีความไฮเทคมากขึ้นนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะทำให้เรานั้นสะดวกสบายมากขึ้นนะคะในการใช้งานเนี่ยน้ำสะอาดใส่ไปเลยนะคะแล้วก็เวลาที่เขานะคะทำการถูพื้นไปด้วยเนี่ยก็คือมันจะมีน้ำออกมาด้วยก็คือเช็ดพื้นแบบง่ายๆก็คือปกติแล้วก่อนทำความสะอาดเราต้องทำอะไรก่อนเราจะต้องไปดูดฝุ่นใช่ไหมกวาดพื้นอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ไม่ต้องมาถึงปุ๊บคว้าป้าบดูดเปรี้ยงเสร็จง่ายมากค่ะเรียกว่าชีวิตแม่บ้านไฮเทคอย่างพวกนดุจนะบอกเลยว่าง่ายมากๆและนดุจเนี่ยเป็นคนที่ใช้ roborock นะคะตัว เอส เจ็ด ที่บ้านด้วยก็คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะนี่แล้วนั่นบอกกันว่าพอได้มาใช้ Dyad Pro ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้การกินข้าวตรงเนี้ยดีขึ้นมากเลยนะเพราะว่าเวลาเรากินข้าวเสร็จเนี่ยมันจะมันๆหน่อยใช่ไหมคะตรงนี้นี่เขามีน้ำยานะคะนี่เลยนะคะน้ำยาที่ชื่อว่า Omo roborock นะคะ Floor Cleaner นะซึ่งอันนี้เนี่ยนดุจลองทดสอบแล้วว่าเมื่อเราใส่ลงไปนะคะเวลาที่เราเช็ดคราบมันต่างๆเวลาที่เรากินข้าวเนี่ยปืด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 ปุ๊บเอ้าเรียบร้อยนะคะเรียกว่าสะอาดกริบสวยงามมากๆค่ะใครที่แบบว่าเออจะแบบว่าใส่น้ำยาได้ไหมคำตอบคือใส่ได้นั่นเองนะคะทำให้การทำความสะอาดของเราเนี่ยมันดูสะอาดขึ้นนะคะแล้วก็ดูแบบดีขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะคะเอาละคราวนี้ถ้าเกิดหลายๆคนกังวลว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่ามันสกปรกแบบนี้เนี่ยเราไปดูดสปาเกตตี้มาเราไปทำนู่นทำนี่มาแล้วเนี่ยมันจะทำความสะอาดยากไหมนะคะหรือว่าจะเป็นยังไงบ้างอย่างที่พูดนะคะว่านี่คือแท่นชาร์จของเขาแท่นชาร์จของเขานะคะเวลาเรากดนี่นะคะสมมติเราทำความสะอาดใช่ไหมเรากดปุ่มนี้หยดน้ำอ่านี่นะคะก็คือนี่ได้ยินเสียงไหมคะ อันนี้ดีมากนะคะก็คือทำความสะอาดตัวพวก roller นะคะให้กับเรานะคะให้มันแบบทำความสะอาดได้คราวนี้อีกหนึ่งอย่างที่เราชอบมากๆเลยก็คือว่าเวลาที่เราใช้งานพวกนี้นะคะเสียงของมอเตอร์ของเขาเนี่ยไม่ได้ดังเกินไปอันนี้ก็สำคัญมากๆเพราะปกติแล้วเนี่ยพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปซื้อเอาตรงๆนะรุ่นที่ราคาแบบไม่แพงมากเนี่ยปัญหาหลักๆเลยนะคะคือเสียงมันดังมากๆแบบมากๆอย่างกับแบบดังสนั่นเลยอันนี้เราจะกดให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปแล้วค่ะ เสียงก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเอาตรงๆนะคะโหมด auto เนี่ยไม่ค่อยดังเลยแต่ถ้าเราเปิดโหมดที่แรงขึ้นหน่อย อันนี้ max แล้วนะ เบามาก นะคะ เบามากนะคะ จุดเด่นเลยนะคะก็คือเสียงของมอเตอร์เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ดังมากมายอะไรเลยนะคะถือว่าเป็นเสียงที่เราว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะคะค่อนข้างดีมากต่อมาเลยก็คือในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะทั้งแบบดูดฝุ่นทั่วๆไปแล้วก็เช็ดไปเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ทำความสะอาดแบบคราบสกปรกเวลาเรากินข้าวกินอาหารหกอะไรอย่างนี้นะคะดูดเปรี้ยงเข้าไปเลยนะคะอันนี้ก็ถอดออกไปล้างง่ายๆนะคะต่อมานะคะก็เป็นเรื่องของ roller คู่นะคะตัวนี้ช่วยให้มันแบบมันไถไปข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังเนี่ยได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้สะดวกสบายมากๆคือเอาตรงๆนะนดุจคิดว่ามันเหมาะกับกลุ่มของแม่บ้านไฮเทคมากๆเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบอุปกรณ์สมัยนี้มันล้ำนะคะแล้วก็ทำให้เราสามารถทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายได้มากๆเลยนะคะ
เรามาสรุปสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาในรุ่นนี้ที่พิเศษมากๆนะคะก็คือเรื่องของระบบเป่าแห้งนั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราวางลงไปในแท่นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีระบบเป่าลมแห้งนะคะตรงนี้จะทำให้พวกผ้าให้เราเช็ดเนี่ยมันไม่อับนะคะอย่างที่สองเลยก็คือรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้นั่นเองนะคะสามารถที่จะปรับแต่งต่างๆเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลยเห็นไหมเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งเครื่องล้างพื้นนะคะอัจฉริยะแบบนี้เนี่ยก็ยังสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้เลยนะเจ๋งป่ะอย่างที่สามเลยนะคะก็คือการทำความสะอาดที่ต้องบอกว่าดีมากกว่าเดิมด้วยการทำความสะอาดแบบชิดขอบนะคะน้อยกว่าหนึ่งมิลลิเมตรก็คือตามขอบต่างๆเนี่ยตรงนี้นะคะก็จะทำให้มันแบบดูสะอาดแล้วก็ประณีตมากขึ้นในการทำความสะอาดนะคะนี่คือฟังก์ชันใหม่ๆนะคะที่ใส่ลงมาใน Dyad Pro นั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยใครที่อยากซื้อแล้วก็สามอันนี้เนี่ยน่าจะจูงใจคุณผู้ชมเนี่ยไม่น้อยเลยค่ะ
เราก็จริงๆเราก็อาจจะชินกับการกวาดบ้านถูพื้นไปโดยปกตินะคะแต่สมัยนี้เวลามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆดังนั้นเราคิดว่าเครื่องพวกนี้จะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วก็รู้สึกสะดวกสบายในการใช้งานได้ง่ายขึ้นมากๆเลยผ่อนคลายเพราะเราไม่ต้องเครียดค่อยๆทำทีละอย่างไงกดทีเดียวไปโลดจ้าราคาโปรโมชั่นนะคะเรียกว่าราคาปกติเนี่ยดุดันพอสมควรเลยนะคะ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่ว่าลดราคาพิเศษนะคะเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะพร้อมเปลี่ยนสินค้าใหม่ภายใน สามสิบ วันนะคะถ้าเกิดว่ามีปัญหาผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะนานสูงสุด สิบ เดือนแล้วก็จัดส่งฟรีนะคะทั่วประเทศนั่นเองนะจ๊ะสำหรับ roborock Dyad Pro นะคะดังนั้นใครอยากจะได้เครื่องนี้นะคะแม่บ้านไฮเทคอย่างเราเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะถ้าเราอยากจะไฮเทคนะคะนี่เป็นปีใหม่ๆแล้วก็ลองหาสิ่งใหม่ๆนะคะเปิดรับนะคะอะไรใหม่ๆนะคะอุปกรณ์ใหม่ๆเท่ๆเจ๋งๆนะเพื่อให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นค่ะสำหรับวันนี้รายการแม่บ้านไฮเทคของนดุจก็ลำลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย